เอาสลับกล้องก่อน
ศีลหมายถึงอะไร
น้องสลับกล้องก่อน แม่ทำไม่เป็นสลับกล้องก่อน
ศีลหมายถึงอะไรใบเฟิร์นศีลหมายถึงอะไร
สีหมายถึง เอ่อแสงของดวงจิตค่ะเป็นแสงออร่าที่ บ่งบอกเฉพาะคนค่ะ
ไม่ใช่ ศีลทุกคนอาจจะคิดว่าศีลห้าใช่ไหมไม่ใช่ครับศีลก็คือ
อ๋อศีลเหรอคะศีล
ก็คือการไม่ยึดติดกับพวกตัวเลขครับแล้วจะเสียพวกตัวหนังสือครับอย่างเช่นเราจำปุ๊บแต่เราทำไม่ได้ก็คือเท่านั้นครับ เราเราจำได้แต่เราจำไม่ได้ครับก็คือเราจำได้แต่เราทำไม่ได้ก็จำไปก็เท่านั้นครับ ก็คือศีลก็คือการที่เราอ่ะ จะใช้ในการให้เรารู้ครับรู้ว่า รู้ว่าเราจะเป็นยังไงเราแบบต้องทำให้ได้ซึ่งเราต้องรู้รับผิดชอบชั่วดีครับ
อืม
รู้ชั่วดีครับเพื่อให้กระจ่าง
เอาคือในความหมายคือถ้าเรารู้การรับผิดชอบชั่วดีเราก็จะรักษาศีลได้เองแม่เข้าใจถูกไหม ทุกคน
ค่ะ
ขอ
เข้าใจเปล่าคะถ้าไม่เข้าใจถามน้องได้นะ
สาธุ